ดวงอาทิตย์สวัสดีครับน้องๆเจอกันอีกแล้วนะครับคาบที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องท้องฟ้าในเวลากลางวันและกลางคืนน้องๆคงรู้แล้วว่าท้องฟ้าในเวลากลางวันเราสามารถมองเห็นอะไรหลายๆอย่างที่อยู่บนท้องฟ้าไม่ว่าจะเป็นดวงอาทิตย์ก้อนเมฆนก เครื่องบินส่วนเวลากลางคืนเราสามารถมองเห็นดวงดาวและดวงจันทร์ครับสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของดวงอาทิตย์กันนะครับน้องๆคงจะอยากรู้แล้วว่าดวงอาทิตย์นั้นมีลักษณะและมีประโยชน์ต่อเราและโลกของเราอย่างไรบ้างวันนี้พี่จะให้พี่ดวงอาทิตย์มาอาธิบายให้น้องๆฟังกันดีกว่าครับสวัสดีครับเด็กๆผมคือดวงอาทิตย์ ผมมีรูปร่างเป็นทรงกลมและมีขนาดใหญ่กว่าโลกมากแต่สาเหตุที่น้องๆมองเห็นดวงอาทิตย์มีขนาดเล็กนั้นก็เพราะว่าดวงอาทิตย์อยู่ห่างจากโลกมากนั่นเองดวงอาทิตย์มีแสงสว่างในตัวเองจึงทำให้ดวงอาทิตย์สามารถส่องสว่างได้โดยไม่ต้องอาศัยแสงจากดาวดวงอื่นและแสงของผมนั้นมีความร้อนมากครับ เลยทำให้ไม่มีสิ่งมีชีวิตชนิดไหนอาศัยอยู่บนดวงอาทิตย์ได้แสงของผมจะส่องมายัางโลกทำให้บริเวณที่ได้รับแสงเป็นเวลากลางวันยังไงเหรอครับในตอนเช้าผมจะขึ้นมาทางทิศตะวันออกและเมื่อแสงของผมส่องไปที่ห้องนอนของน้องๆจะทำให้น้องตื่นพร้อมที่จะไปทากิจกรรมต่างๆในแต่ละวันพอตอนเย็น หลังจากที่น้องๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วแสงของผมก็จะค่อยๆอ่อ,อนลงจางลงแล้วผมก็จะตกและรับขอบฟ้าไปในทิศตะวันตกเพื่อขึ้นมาอีกครั้งในตอนเช้าของวันต่อไปอยังไงล่ะครับเอาล่ะครับน้องๆรู้จักดวงอาทิตย์กันแล้วใช่ไหมครับวันนี้พี่มีกิจกรรมสนุกๆมาให้น้องๆทำกันครับ การทดลองนี้มีชื่อว่าแสงจากดวงอาทิตย์ส่องมายังโลกได้อย่างไรโดยน้องๆต้องเตรียมอุปกรณ์การทดลองดังนี้นะครับไฟฉายแล้วก็ลูกปิงปองครับเมื่อเราเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วเราก็จะทำการทดลองโดยให้ลูกปิงปองแทนโลกและแสงจากไฟฉายแทนแสงจากดวงอาทิตย์นะครับมาดูการทดลองกันเลยครับ เมื่อนำลูกปิงปองมาวางที่โต๊ะแล้วน้องๆเห็นไฟฉายไหมครับถ้าเห็นแล้วคลิกเพื่อเปิดไฟฉายให้แสงส่องไปที่ลูกปิงปองแล้วสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกปิงปองครับจากการทดลองน้องๆสังเกตเห็นไหมครับ ว่าลูกปิงปองด้านที่ได้รับแสงจากไฟฉายจะมีความสว่างส่วนด้านที่ไม่ได้รับแสงจะมืดดังนั้นเมื่อเราใช้ลูกปิงปองแทนโลกและใช้แสงจากไฟฉายแทนแสงจากดวงอาทิตย์จะสรุปได้ว่าลูกปิงปองด้านที่ได้รับแสงจากไฟฉายซึ่งก็เปรียบเหมือนโลกที่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์จะเป็นเวลาในตอนกลางวัน ส่วนลูกปิงปองด้านที่ไม่ได้รับแสงจากไฟฉายซึ่งก็คือโลกที่ไม่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ก็จะเป็นเวลากลางคืนนั่นเองครับ น้องๆรู้ไหมครับว่าแสงจากดวงอาทิตย์นั้นมีประโยชน์ต่อมนุษย์สัตว์และพืชต่างๆอย่างไรบ้างเรามาหาคำตอบกันครับประโยชน์ต่อมนุษย์และสัตว์คือให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายทำให้มนุษย์และสัตว์มองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเพื่อที่จะสามารถดำรงชีวิตได้สำหรับประโยชน์ต่อพืชคือพืชต้องอาศัยแสงจากดวงอาทิตย์ช่วยในการสร้างอาหาร โดยวิธีการสังเคราะห์ด้วยแสงเพื่อการเจริญเติบโตและนอกจากดวงอาทิตย์จะให้ประโยชน์แล้วก็ยังให้โทษด,ด้วยนะครับน้องๆอ,อย่างเช่นแสงจากดวงอาทิตย์จะเป็นอันตรายต่อผิวหนังของเราถ้าเราได้รับแสงแดดแรงๆดังนั้นน้องๆก็ควรจะกางร่มเพื่อป้องกันแสงแดดนะครับนอกจากนี้โดยปกติแล้วน้องๆไม่ควรมองดวงอาทิตย์หรือแสงแดดในช่วงกลางวันที่ส่องจ้าด้วยตาเปล่า เราจะทำให้เกิดอันตรายต่อดวงตาอาจทำให้ตาบอดได้เป็นยังไงบ้างครับน้องๆวันนี้ทั้งได้วาดรูป,ประบายสีทำการทดลองและก็ได้ทำแบบทดสอบเพื่อทดสอบความรู้เยอะแยะเลยสนุกกันใช่ไหมครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะพี่ต้องรีบไปหากิจกรรมสนุกๆมาให้น้องๆทำกันในคาบหน้าครับ แล้วพบกันได้ครับสวัสดีครับ